โหผมเสียดายจัดเลยไฟล์ที่เล่นไปก่อนหน้านี้แม่งเสียอะไรวะสงสัยน่าจะเผลอลบตอนไปทำธุระพอดี โอ้โหจบเลยอย่างงี้ เล่น อุตส่าห์เคลียร์ไปเยอะแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว เล่นครึ่งนี้ต่อก็ได้ ผมว่าผมน่าจะเล่น น่าจะต้องแบ่ง เล่นเอาแล้วกันนะครับตัวก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับ unit ผมว่าผมต้องแบ่ง part เอาแล้วกันทีนี้ อันนี้ EP 3 ใช่ไหมต่อไป EP 4 ก็จะเคลียร์ location 4ให้หมด เดี๋ยวผมให้ดูของที่ผมไปหามานะ ไหนวะของดรเคนนี่ไง โอ้โหโคตรสวย โอเค ดูซิ ก็ของประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนในส่วนตัวของ นาฬิกาดีแล้วเปลี่ยนส่วนตัวของสมุดแล้วก็ แก้วนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเซวันนี้ก็ในเป็นทีมเหนือนะ ก็เล่นเคลียร์ต่อเลยไปลุยโลด ท่านผู้ชมอาจจะไม่คุ้นเสียงนี้ของผมเท่าไหร่นะเพราะว่า ไอคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมแบ่งกระซิบทำเอาทั้งนั้นเลยแต่ถ้าใครอยากดูเสียงเต็มแบบกล้องกลางวันเวลาเล่นกับเพื่อนนะให้ไปดูคลิป My Hero Dungeon เลยของผมนะฮะเดี๋ยวลองไปย้อนดูคลิปเก่าเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาโฟกัสได้มาโฟกัสเกมปัจจุบันกันดีกว่า กันเกอร์วิ่งคอไปแบบนี้โอ้โหจังหวะนี้สวยมาก ยิงทีร้องจ้ากแน่นอน skin เลเบลนั่นก็เท่เหลือเกิน ถ้าเดินท่ายิงอะไรก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา จบเกมเลยแล้วกัน ไอเราก็เก่งซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ไม่ใช่หรอกไอเทมก็ตึงอ่ะ ขยันฟาร์มไงเราทีนี้เราก็ดวงดีซะด้วย ทำอะไรของเองอะสเกล โดนเลนเน็ตตบไปซะโอ้ damage 46ก็แรงพอๆกับล็อบเบอร์นี่หว่าแต่เป็นแค่เวอร์ชันอัปเกรดนี่หว่า ก็ชนะไปอย่างง่ายดายครับเกมนี้โห21เหรอไปดินี่มันตัวกันระยะประชิดนี่หว่าแต่ไม่เป็นไร แต่ถึงต่อให้ผมจะเอาตัว unit ตีใกล้ไปผมก็ผ่านอยู่ดีแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นผมจะใช้ unit ตัวปืนยิงทิ้งแล้วก็ค่อยผ่านด่านเพราะว่ามันจะได้ดึงคลิปได้นานหน่อยนิดนึงก็ยังดีแต่จริงๆก็อยากให้จบไว้นั่นแหละแต่แค่ติดเล่นเฉยๆไปเรเบลไปเก็บมันในลูก ยิงแรงจริงๆยิงแม่นซะด้วยก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่าผมใส่เทมตึงเกินอ่ะไปน้องตบฐานมันแล้วก็ ไปด่านต่อไปกันดูเหมือนว่าน่าจะอยู่ ใกล้ๆด่านที่มี cutscene นั่นแหละน่าจะประมาณแถวนี้กดน้ำมันด้วย เพราะว่าผมก็เดาอยู่แล้วแหละโอ้ ในนี้น่าจะมีนะ cutscene เนี่ย เก็บของแบบ ดูซิอ๋อไม่มีไปเคลียร์เลย ซอมบี้แบบนี้โหก็จบเร็วดีแบบนี้อะ mission นี้ต้องมี cutscene ละโอ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน <laughs> โอ้ซอมบี้สล็อป เออ จบง่ายโอ้น้ำมันจะหมดแล้วเด็กไปกดอีกสักเกมเอ้ยกดอีกสัก mission แล้วกันเนาะ โอเคกดเปิดนี้ก่อนให้น้ำมันมันหมดนะ
ก็
เดี๋ยวผมดูวิดีโอเอาน้ำมันก่อน โอเคกลับมาแล้ว
ได้แค่นี้
แล้วก็น่าจะได้นิดนึงน่าจะต่อพรุ่งนี้ละมั้ง
มั้ง
ก็ผมอ่านก็2-3 3 ทุ่มแล้วโอ้
ขึ้นมาอีก
โอเคมันกลับมาว่ะโอเคดูต่อเลย โอเคผมกลับมาแล้วได้มาประมาณ12ถัง โอเคเคลียร์อัน อันไหนดีว่า
แน่
โอเคตรงนี้แล้วกัน
เอามาเดี๋ยวเล่น
ไป ลุยโลด
น่าจะ
ซอมบี้ firefighter
จบดีกว่า
โอโกมาแบบนี้ต้องรีบปล่อยแล้วจะมากักไม่ได้ต้องสแปมจบเลยโอเค mission นี้จบแล้ว ก็ ผมว่าผมจะลองเปลี่ยนนะเป็นเล่นอยู่ไม่เอา mechanic เดี๋ยวง่ายไป เป็นโรดิเกสไหม ใส่ดูแป๊บ ไม่คือแบบนี้ เปลี่ยนกลับเดี๋ยวก็เล่นไปทีมอื่นแทนมาแนนซี่ ตัวอะไรอีกมาอ๋อ farmer มา ตัวอะไรอีกว่า เลตเตอร์แล้วกันสองลูกซองยิงแรง บอกเลยว่า ยิงพอมาพร้อมกันเดี๋ยวร้องแน่ไอตัวหนึ่งก็ขี้จ๋าไอตัวหนึ่งก็สแปมน้ำจ๋า ดูเหมือนว่าจะเอาไงดีกับด่านนี้ดีนะ ก็น่าจะต้องปล่อยตัวปืนไปแหละ เอาเป็น ไม่ต้องปล่อยปืนแล้วสแปมมันนี่เลย ถ้ามันติดRed Deck Power เนี่ยน่าจะก็จะดีอยู่โอ้โหติดเลยมาเลย สแปมเพิ่ม สแปมเพิ่มทำไมไม่รู้ทั้งที่ก็รู้ๆแล้วว่าผ่านแน่นอนแค่จำนวนเลเนตตัวแค่นั้นนะ ใช่นะ ดูหมายว่าเราน่าจะได้เล่นอีกสัก4 mission แล้วก็น่าจะได้ต่อ EP 4นะ mission ที่25โอเค โอ้โหเปิดมาแบบนี้ต้องปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันตีรถแห่เดี๋ยวไม่อยากจะมาซ่อมดาวนะ สแปมเพิ่มเลยอย่างงี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่เราจะชนะนะฮะ โอเคระเบิดตู้มวิ่งกลับมาน้อง mission ที่27ดูเหมือนว่าผมอาจจะต่อ part 4มั้งสำหรับ location 4เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันจะใส่คลิปเพิ่มเติมได้ไหมว่า อันนี้ก็จะเป็น footage ตอนวันที่24 25ตอนนี้ก็ประมาณ26 27ละโอเคชนะละ ผู้เสผมเริ่มทำถ่าย footage กันตั้งแต่วันที่26 27แล้วมั้งเดี๋ยวน่าจะต่อวันที่28อีก ประมาณนี้เล่นได้อีก2 mission นะเดี๋ยว ผมดูก่อนว่าจะได้ต่อไหมถ้าได้ต่อก็คือคลิปมันจะยาวขึ้นแค่นั้นแหละไปต่อเลยโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะ
ว่าทำ
น่าจะผ่านได้อย่างง่ายดายโอเคก็จะจบไปแล้วนะ อ๋อแล้วก็ไว้เจอ EP หน้าฮะ EP 4ดูเหมือนว่าผมคงจะ ไม่ได้ต่อในส่วน ของคลิปเพิ่มเติมนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ